รถในฝันนะ
จริงๆแล้วที่ผมอยากลองเลยครับคือที่เคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีคันจริงๆหรือยังที่เป็นรถยนต์ด้วยขับลงไปในน้ำได้ด้วยครับพี่ปั๊มคืออันนั้นคืออยากลองเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบผมว่ามันล้ำดีครับ
ช่วง On the Road by Euro สนับสนุนโดย ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
On the road by Euro ครับวันนี้กำลังจะออกจากบ้านนะครับอย่าลืมนะครับเดินทางไปไหนพกยูโรไว้อุ่นใจวันนี้ครับผมจะไปที่ย่านบางนานัดกับ นักแข่งมอเตอร์ไซค์นักบิดนะครับวันนี้จะเปิดรถแล้วเขาไม่ได้นำรถยนต์มาครับเขาบอกเอารถแข่งเนี่ยมาเปิดโชว์เลยนะฮะนั่นก็คือโฟลท รัฐพงษ์วิไลโรจน์นักบิดสังกัด Yamaha Thailand Racing Team เดี๋ยวไปดูครับว่ารถของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรและคำถาม Challenge คัดมาเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นจะทำได้ดีแค่ไหนไปติดตามกับโฟลท รัฐพงษ์ในช่วง On the Road by Euro ครับ คาดเข็มขัดก่อน ไปบางนาครับวันนี้ ช่วง On the Road by Euro ครับมาไปไหนมาไหนพก Euro ไว้อุ่นใจฮะวันนี้นัดกับนักแข่งนะครับ พูดถึงนักแข่งมอเตอร์ไซค์นี่ต้องตระกูลนี้เท่านั้นสวัสดีครับโฟลท
ครับ สวัสดีครับ
นี่คือโฟลทครับรัฐพงษ์วิไลโรจน์นะครับนักแข่งสังกัดยามาฮ่า
ใช่ครับ
นะครับวันนี้จริงๆเป็นช่วงเปิดรถคนดัง
ครับ
นะฮะวันนี้เนี่ยโฟลทบอกว่าขับกระบะมาเลย
<laughs>
ขับจากชลบุรีมาหรือเปล่า
ใช่ครับขับมาจากชลบุรี
แต่ว่าโฟลทนำเสนออีกคันหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ใช่กระบะ นั่นก็คือ
คันนี้เลยครับ YZF R6 หมายเลข56ครับรถของผมเอง
โอ้โห อันนี้รถโฟลทเลย
ใช่ครับรถที่ใช้ขี่เลยครับพี่ปั๊ม
แต่ว่าไม่ได้เป็นรถที่ขี่บนท้องถนนถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ขี่ในสนามแข่งแล้วก็ทำการแข่งขันในชิงแชมป์ประเทศไทยชิงแชมป์เอเชียด้วยครับ
เครื่องยนต์เท่าไหร่ยังไงคันนี้ครับโฟลท
ก็จะเป็น YZF R6 ครับเครื่องยนต์600 ซีซี
งั้นถามถึงเวลาโฟลทขับรถบนถนนเนี่ยเป็นตัวตนเราเป็นยังไงเราเป็นฐานะนักแข่งเนี่ยแล้วเวลาไปขับรถ เราขับยังไงเราปรุดปราดไหม
ก็จริงๆเราก็มีบ้างในสถานการณ์นะครับอย่างบางสถานการณ์ที่เรารีบๆเนี้ยก็จะมีขับเร็วบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขับเร็วมากเพราะว่า กลัวเกิดอุบัติเหตุด้วยครับ
ช่วง On the Road by Euro เนี่ยต้องถามทุกคนรถในฝันนะ
จริงๆแล้วที่ผมอยากลองเลยครับคือที่เคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีคันจริงๆหรือยังที่เป็นรถยนต์ด้วยขับลงไปในน้ำได้ด้วยครับพี่ปั๊มคืออันนั้นคืออยากลองเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบผมว่ามันล้ำดีครับ
โอ้โหนี่รถไฟฟ้าเขาว่าล้ำแล้วนี่จะไปรถลงน้ำได้ด้วยสะเทินน้ำสะเทินบก
ใช่อันเนี้ยคือใช่อันนี้คือเคยเห็นในตามอินเทอร์เน็ตอะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันมีคันจริงหรือยังแต่ว่าอยากลองครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากรู้ว่าถ้าเราขับเร็วๆบนถนนแล้วลงน้ำไปเนี่ยมันจะแบบ
โอ้โห
ยังไงอะไรอย่างงี้
แบบนี้ดีเลยเวลาไปขึ้นรถลงเรือก็คันเดียว
ใช่เพราะเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อ่ะนี่คือรถในฝันของรัฐพงษ์วิไลโรจน์แต่ว่าแน่นอน On the Road by Euro ไม่ได้มีแค่นี้ฮะวันนี้ครับผมมีคำถาม
ครับ
มา challenge รัฐพงษ์นะฮะแน่นอนนักแข่งมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมจะคัดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มาถามในช่วงนี้เลยครับ Euro Challenge ครับ Euro Challenge ฮะ กับโฟลทรัฐพงษ์วิไลโรจน์
ครับ
คำถามวันนี้มาคุยกับนักแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็เลยคัดคำถามเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวต้องดูว่าโฟลท5แต้มเนี่ย5คะแนนจะได้เท่าไหร่เพราะว่า แขกรับเชิญคนล่าสุดนะฮะพี่แดกร็อกไรเดอร์
อ๋อพี่
5คะแนนเต็มนะฮะ
5คะแนนเต็มเลยครับ
อ่ะนะครับมาคำถามแรกครับเดชาไกรศาสตร์กับเฉลิมพลผลไม้ครับนี่คือนักแข่งยามาฮ่าใครคว้าแชมป์เอเชียโรดก่อนกันครับ
เดชาไกรศาสตร์ครับ
ตอบแบบไม่คิดเลยไม่ลังเลเลย
<laughs> ไม่ลังเลเลย
โอ้โหแล้วใครมากกว่ากัน
เดชาไกรศาสตร์มากกว่า
โอ้โหตอนนี้เป็นโค้ชอยู่ด้วย
ครับ
ถูกต้อง1คะแนน ง่ายไปหรือเปล่า คำถามที่2นะครับนักแข่งคนใดครับเคยแข่งทั้ง โมโตจีพี World Superbike และ Asia Road Racing ระหว่างยูกิทากาฮาชิกับแอนโทนีเวส
แอนโทนีเวสครับ
ทำไมไม่คิดอะไรหน่อยไม่ลังเลไม่อะไรเลย
<laughs> ไม่ลังเล
ยูกิเคยมาแข่งหรือเปล่ายูกิทากาฮาชิแข่งเอเชียโรดนะ
ยูกิแข่งเอเชียด้วยกันนะครับโมโตจีพีเคยแข่งแต่ว่าไม่เห็นแข่งใน World Superbike ครับ
โอ้โหมันจากนี้ถูกต้องครับ โอ้2แต้มเต็มนะฮะอ่ะ โมโตจีพี 2022 ปีฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยมีนักแข่งเอเชียกี่คนครับ
หนึ่งคนครับ
โอ้เฮ้ยทีมงานเอาง่ายไปหรือเปล่า ถูกต้องครับอ่ะ คำถามที่4 lap record ในรุ่นโมโตทู600เนี่ยเคยมาขี่ที่สนามช้างนักแข่งระดับโมโตทู lap record ที่ทำได้ลูก้าเมอรินี่เคยทำไว้ครับโค้ชถามว่าเวลาเท่าไหร่1นาที36.097 กับ1นาที36.197 ครับ
โอ้ยอันนี้ยาก 36.097แล้วกันครับ
36.097 แล้วปกติเราขี่สนามช้างขอถามเวลาถ้าเป็นรถถ้า 600
ก็ถ้าเป็น รถคันนี้ก็ขี่38.3ครับ
แต่ระดับโมโตทูระดับนู้น
ก็จะเร็วขึ้นไปอีก
1นาที36.097 ตอบ
097
ถูกต้องครับ โอ้โห โอเคข้อสุดท้ายมาวาเลนติโน รอสซี่เป็นแฟนบอลทีมอะไรอะ ยูเวนตุสหรืออินเตอร์มิลาน
อินเตอร์มิลานครับ
โฟลทคิดหน่อยก็ได้
<laughs> ไม่รู้อันนี้
โอเคถูกต้อง5คะแนนเต็มรัฐพงษ์วิไลโรจน์ครับโอ้โหโอเคทีมงานนะฮะเดี๋ยวขอ gift set หน่อยนะฮะ gift set จากยูโร
ครับ
นะครับโอ้โหทำแต้มเท่าพี่แดกร็อกไรเดอร์เลย
ครับ
นะครับอ่ะ ขอบคุณมากครับโฟร์ครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปแบ่ง น้องสาวนะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณแม่ แล้วก็น้องโทฟี่แบ่งหลานด้วย
ครับ
นะฮะ
น่าจะชอบกินกันขนม
โอเค On the Road by Euro และ Euro Challenge วันนี้ขอบคุณมากครับรัฐพงษ์วิไลโรจน์กับการมา Challenge และ 5 คะแนนเต็มของเขาตอนนี้ก็คือขึ้นมาเป็นผู้นำร่วมแล้วนะครับอ่ะวันนี้ หมดเวลาครับกลับไปที่สตูดิโอครับ